ผมจะออกจากเฮาครับ
ออกทำไมเกิดอะไรขึ้น
คือ ผมชอบเวหาครับ ผมชอบมากเกินกว่าที่แบบ มันจะเก็บไว้คนเดียวได้ ผมอยากจะ ชัดเจนต่อความสัมพันธ์ของพวกเราครับ ผมอยากประกาศให้โลกรู้ว่า เวหาเป็นของผม แต่ ถ้าผมยังอยู่ในเฮาส์ ผมก็ทำไม่ได้อะ
เพราะกฎของบ้าน
ครับ
งั้น ผมก็จะออกไปกับวายุด้วยครับ
เวหาจะออกทำไมครับ
ผมเองก็ มีส่วนในความสัมพันธ์นี้นะครับ แล้วผมก็ ชอบวายุมากเหมือนกันครับ มากขนาดนี้เลยครับ
ขนาดนี้เลยเหรอครับ?